คลิปนี้เดี๋ยวคุณน้ำจะลองพามาออกแบบโลโก้ด้วย Canva กันดูนะคะ ในแบบที่คุณสามารถนำไปใช้งานเชิงพาณิชย์ได้ในแบบสบายใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูน้ำ DesignMeee นะคะคลิปก่อนหน้านี้ครูน้ำเคยพูดถึงในเรื่องของลิขสิทธิ์ของ Canva ไปนะคะ ใครอยากชมตัวเต็มก็สามารถที่จะคลิกย้อนหลังนะเข้าไปชมกันได้สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะลองพามาออกแบบโลโก้ด้วย Canva กันดูนะคะ ในแบบที่เราสามารถนำไปจด trademark หรือว่าเครื่องหมายการค้าได้นะ และที่สำคัญก็คืออยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ถูกต้องของทาง Canva นั่นเองนะ วันนี้มีมาให้ชม 3 แบบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เงื่อนไขสำคัญนะคะที่เราเคยแชร์กันไปในเรื่องของลิขสิทธิ์การออกแบบโลโก้ด้วย Canva นะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราอยากนำไปใช้สร้างแบรนด์อย่างจริงจังนะคะ โดยการนำไปใช้งานเชิงพาณิชย์ และสามารถจดเครื่องหมายการค้าหรือว่า trademark ได้ด้วยเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องออกแบบโลโก้ให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขของทาง Canva หลักๆ เลยนะคะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะใช้ฟอนต์นะคะต่างๆใน Canva เนี่ยออกแบบได้ หรือใช้รูปร่างใช้เส้นพื้นฐานเท่านั้นนะคะในการออกแบบ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะนำ Element หรือว่านำโลโก้สำเร็จรูปเนี่ยนะคะมาใช้ในการออกแบบโลโก้เพื่อนำไปจด trademark ได้เลยนะคะ แบบนี้ถือว่าผิดนะทีนี้เดี๋ยวคุณน้ำจะยกตัวอย่างนะคะ ตั้งแต่โลโก้ที่ออกแบบโดยไอเดียของเรานะ แล้วก็การใช้โลโก้สำเร็จรูปนะคะ เป็น inspiration หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบดูนะคะ ในแบบแรกนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำจะลองออกแบบโลโก้ของ DesignMeee ดูก่อนนะ ซึ่งโลโก้จริงๆของ DesignMeee จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะของ Bubble นะคะ ที่แทนในเรื่องของการสื่อสารนะ การออกแบบคุณน้ำว่ามันก็คือการสื่อสารอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้รูปตัว D ที่เป็นลักษณะเหมือนเลข0กับเลข1 นั่นก็คือคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานก็สามารถที่จะเรียนรู้งานออกแบบได้นะ ในแบบ Design for Non-Designer อันนี้ก็คือความหมายคร่าวๆนะคะ ในส่วนของการออกแบบนะคะ ไปที่การตั้งค่าหน้ากระดาษเลยนะ คุณน้ำจะใช้เป็น Instagram สำเร็จรูปเลยแล้วกันนะคะ ในอัตราส่วน 1:1 หลังจากนั้นนะคะ เข้าไปที่ Element หรือว่าองค์ประกอบนะ แล้วก็เราจะใช้เส้นแล้วก็รูปร่างพื้นฐานของทาง Canva เนี่ยแหละในการออกแบบนะคะ ตามเงื่อนไขเลย ในส่วนของ Bubble หรือว่ากล่องข้อความเนี่ยคุณน้ำจะดัดแปลงใช้เป็นรูปร่างอันนี้แทนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรูปตัว D นะคะ จะใช้สี่เหลี่ยมและวงกลมอันนี้ แล้วก็จัดองค์ประกอบเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะพิมพ์คำว่า DesignMeee เนาะในที่นี้คุณน้ำจะใช้ฟอนต์ของ DesignMeee นะคะ ที่เราซื้อลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะอันนี้เราสามารถที่จะอัปโหลดนะมาใช้งานได้ใน Canva นะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะโลโก้ของ DesignMeee นะในรูปแบบที่ออกแบบด้วย Canva นะคะ ถ้าเกิดเราออกแบบนะคะในหน้ากระดาษขาวแล้วก็มาจากไอเดียของเราทั้งหมดในแบบนี้นะคะ โลโก้นี้ก็จะสามารถนำไปใช้งานในเชิงพาณิชย์และจด trademark ได้ในแบบสบายใจ 100% เลย ไปต่อกันที่โลโก้ในแบบที่2นะคะนี่คุณน้ำจะให้ดูเป็นไอเดียแล้วก็วิธีการนำโลโก้สำเร็จรูปเนี่ยมาใช้เป็นแรงบันดาลใจนะคะในการออกแบบนะโดยให้เป็นตามเงื่อนไขของทาง Canva ด้วยนะคะนั่นก็คือเราจะใช้เพียงฟอนต์และรูปร่างเส้นพื้นฐานของ Canva ในการออกแบบเท่านั้น สมมติว่าคุณน้ำชอบรูปแบบนี้มากๆเลยแล้วก็อยากจะได้เป็นโลโก้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนะคะเดี๋ยวคุณน้ำจะลองแกะแบบนี้นะโดยใช้ฟอนต์แล้วก็รูปร่างพื้นฐานเท่านั้นนะคะในโลโก้เนี่ยเขาจะสื่อถึงตัวที่เป็นเหมือน bar club นะคะอันนี้สื่อเป็นตัว B แล้วก็ตัว R นะใน3ขีดเนี่ยก็คล้ายๆกับเป็น beat นะของดนตรีนะคะเดี๋ยวคุณน้ำจะลองหาฟอนต์ที่ใกล้เคียงดูนะคะ คุณน้ำได้ฟอนต์ที่ใกล้เคียงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ลองมาจัดวางดูนะ ในส่วนของ3ขีดนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองใช้เป็นสี่เหลี่ยมนะในการสร้าง แล้วก็จัด composition เลย เป็นไงคะ อันนี้คล้ายกันมากเลยนะ อันนี้เรียกว่าเป็นวิธีการถอดแบบโดยเป็นไปตามเงื่อนไขของทาง Canva นะคะ นั่นก็คือว่าเราจะไม่ใช้ element หรือว่าองค์ประกอบสำเร็จรูปเลยนะ ใช้เพียงแค่ฟอนต์แล้วก็รูปร่างพื้นฐานเท่านั้นในแง่ของเงื่อนไขถือว่าเราเป็นไปตามเงื่อนไขเนาะ แต่ว่าในแง่ของการสร้างแบรนด์นะคะ แน่นอนว่าการที่เราจะใช้โลโก้สำเร็จรูปตรงๆเนี่ย มันก็เสี่ยงต่อการที่คนอื่นที่ใช้ Canva เนี่ยจะนำไปใช้งานเช่นเดียวกันนะ ทีนี้คุณน้ำเลยจะลองปรับเปลี่ยนในเรื่องของสีแล้วก็การจัดวางเพื่อสร้างเอกลักษณ์ขึ้นมาดูนะคะ ในที่นี้เดี๋ยวคุณน้ำจะดัดแปลงให้มันเป็นชื่อของ เป็นเลข3แล้วกันนะ เป็น 3ER Design เพราะว่ารูปตัว B เนี่ยมันเหมือนกับเลข3เนาะ ก็จะได้ในลักษณะของแบบนี้นะคะ แน่นอนเป็นไปตามเงื่อนไขทุกอย่างเลย นั่นก็คือการสร้างอัตลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์บางอย่าง ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้โลโก้สำเร็จรูปตรงๆนะคะ ตามที่ทาง Canva เคยให้คำแนะนำไว้นะ ไปต่อกันที่อีกตัวอย่างหนึ่งโลโก้ที่3นะคะ ให้ทุกท่านได้เห็นไอเดียในแบบ symbolic นะหรือว่าสัญลักษณ์ดูบ้างนะคะ ว่าเราจะใช้รูปร่างพื้นฐานใน Canva เนี่ยออกแบบได้ยังไงบ้าง คือทำไปแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะสนุกเหมือนกันนะคะ เวลาที่ต้องออกแบบงานภายใต้ข้อจำกัดบางอย่างนะ โดยเฉพาะการใช้ Canva เนี่ยคุณน้ำว่ามันก็ทำได้ง่ายนะ เพียงแค่เราอาจจะใส่ความคิดสร้างสรรค์นะ หรือว่าไอเดียเพิ่มเติมเข้าไปเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถออกแบบได้เช่นเดียวกันคุณน้ำเลือกเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นโลโก้ลักษณะคล้ายๆกับบอทนะคะ หรือว่าหุ่นยนต์คุณน้ำจะดัดแปลงนิดนึงเนาะโดยใช้สี่เหลี่ยมที่คนละรูปทรงกันนะคะ แล้วก็วาดประมาณนี้นะ ในส่วนของพื้นขาวข้างในอ่ะถ้าเกิดเราอยากใช้เป็นแบบ PNG อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใช้remove background นะคะ ช่วยลบออกทีหลังได้นะ หลังจากนั้นก็ใช้พวกเส้นต่างๆนะคะ ในการวาดนะตามเงื่อนไขเดิมเลยนะคะ ก็คือ สัญลักษณ์พวกนี้เราไม่สามารถที่จะนำไปใช้ตรงๆได้นะ หากจะต้องนำไปจด trademark นะคะ มันมีในเรื่องของเงื่อนไขของลิขสิทธิ์อยู่ เราจึงควรใช้เครื่องมือพื้นฐานในการสร้างขึ้นมาเท่านั้นนะคะ เป็นไงคะ ค่อนข้างที่จะคล้ายเลยนะอันนี้คุณน้ำมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของชื่อด้วยนะคะ ในแง่ของการใช้งานเหมือนเดิมเลย เป็นไปตามเงื่อนไขทุกอย่างนะคะ แต่ว่าในโลโก้ที่3เนี่ยนะคะ ด้วยความที่มันเป็นในรูปแบบของสัญลักษณ์เนี่ย คนจะจดจำได้ค่อนข้างง่ายนะ ถ้าเกิดเราจะนำไปจดพวก trademark เนี่ยคุณน้ำว่าเราอาจจะเติม สัญลักษณ์หรือเส้นสายบางอย่างเพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดได้นะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนในเรื่องของสีได้เพิ่มเติมนะ ก็จะช่วยให้โลโก้ของเราเนี่ยมันมีจุดที่น่าจดจำได้มากขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการซ้ำนะกับโลโก้ของคนอื่น ก็ลองนำไปเป็นไอเดียพื้นฐานกันดูนะคะ และนี่ก็เป็น 3 ตัวอย่างโลโก้ที่คุณน้ำนำมาแชร์กันในวันนี้นะคะเผื่อหลาย ๆ ท่านน่าจะได้แนวทางในการไปออกแบบกันดูนะ แต่ว่าทั้งนี้ในการออกแบบโลโก้เนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องมือแค่อย่างเดียวนะคะ มันยังมีในเรื่องของกระบวนการหรือว่าวิธีการคิดหรือแนวคิดในการออกแบบโลโก้อีก ซึ่งเดี๋ยวคุณน้ำจะมาแชร์ให้ในคลิปหน้านะ จะเป็น 5 แนวคิดในการออกแบบโลโก้เพื่อสร้างแบรนด์ของคุณให้โดดเด่นและน่าจดจำใครสนใจก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะในคลิปหน้านะ เพราะภาพลักษณ์ที่ดีเริ่มต้นได้ที่ดีไซน์นะคะ มาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์ แล้วก็เพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับ DesignMeee ค่ะ